สวัสดีค่ะทุกคน ค่ะ สวัสดีนะคะป้านาถเคยสัญญาว่าจะ นำธนบัตรรุ่นเก่ามาให้รับชมกันนะคะ ว่าว่างๆเดี๋ยวจะหาธนบัตรรุ่นเก่าๆมา มาให้ชมกันนะคะเผอิญว่าวันนี้ได้ได้มีลูกค้าสั่ง ซื้อขอซื้อธนบัตรแบบเก่าๆ ค่ะป้านาถก็เลยถือโอกาสนะคะหรือหาและนำมาให้ชมกันนะคะดูอันที่เก่ากว่านี้ก่อนเนาะอ่ะอันนี้เก่าเก่ากว่า เมื่อก่อนเลยธนบัตรรุ่นเก่าจะไม่มีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่บนธนบัตรนะคะ จะมามี รุ่น รุ่นที่สามมั้งคะรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองจะยังไม่มีนะคะรุ่นที่ รุ่นที่หนึ่งที่สองจะยังไม่มีพระภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ รุ่นที่หนึ่งนะคะจะมีธนบัตรจะมีหน้าเดียว รุ่นหนึ่งมีหน้าเดียวนะคะ รุ่นอ่าแบบค่ะขออภัยนะคะเรียกเขาเรียกแบบค่ะรุ่นรุ่นนี้หมายถึงรุ่นเดียวกัน อะไรรุ่นในแบบเดียวกันนะคะแบบค่ะ แบบ แบบที่หนึ่งจะเป็น จะเป็นธนบัตรจะมีหน้าเดียวนะคะจะไม่มีภาพด้านหลังค่ะนะคะพออ่ามาแบบที่สอง อันนี้อ่ะทำไมไปนำมารุ่นที่สองก่อน แบบที่สองนะคะ อันนี้ก็แบบอันนี้ก็รุ่นที่สองแบบที่สองรุ่นที่หนึ่งอ่านี่ค่ะเจอแล้วแบบที่สองรุ่นที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองรุ่นที่หนึ่งแบบที่สองนี่จะมีภาพด้านหลังแล้วค่ะเนี่ยค่ะภาพด้านหลังของแบบที่สองนะคะ จะเป็นภาพพระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญค่ะมาเป็นภาพประธานด้านหลังของธนบัตรนะคะเนี่ยค่ะจะเป็นธนบัตรแบบที่สองรุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งดูตรงนี้นะคะ สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงินตราสยามเห็นไหมคะเมื่อก่อนเขาเป็นเป็นหนังสือสัญญาค่ะไม่ใช่เป็น ไม่ได้ชำระหนี้นะคะเขาเขาเรียกว่าสัญญาคือเป็นหนังสือสัญญากันแหละนะคะ ก็ความหมายก็ตรงตัวนะคะสัญญานะคะพอมานะคะอันนี้คือ แบบสองรุ่นหนึ่ง เป็นเป็นรุ่นแรกที่มีภาพด้านหลังของธนบัตรค่ะเนี่ยค่ะเป็นรุ่นแรกที่มีภาพด้านหลังนะคะรุ่นก่อนหน้านี้จะไม่มีภาพด้านหลังค่ะจะมีแต่ด้านหน้าอย่างเดียวด้านหน้าจะเป็นแบบคล้ายๆอย่างนี้แต่เป็นหน้าอย่างเดียวด้านหลังไม่มีนะคะรุ่นสองรุ่นที่สองจะมีภาพพระราชพิธีจดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะรุ่นที่สอง แบบที่สองรุ่นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือแบบที่สองรุ่นที่สองนะคะเนี่ยค่ะ แบบที่สองรุ่นที่สองธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายคือเขาปรับเปลี่ยนใช่ไหมคะ รุ่นแรกเนี่ยก็คือสับสนว่าเป็นธนบัตรทำไมใช้หนี้ไม่ได้ชำระหนี้ไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเอาเอาไปแลกใช่ไหมคะก็คือความหมายก็เปลี่ยนไปก็คือนี่ค่ะธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้คือเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องเอามาแลกไม่ต้องเอามาขึ้นค่ะไม่ต้องเอามาขึ้นเงินแล้วคือใช้ได้เลยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ รุ่น รุ่นที่มี ด้านหลังเป็นภาพ พระราชพิธีจุดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะเป็นรุ่นแรกที่มีภาพด้านหลังค่ะอันนี้จะเป็นชนิดหนึ่งบาทนะคะอันนี้จะเป็นชนิดสิบบาทเห็นไหมคะสิบบาทเขาเบลเลอร์บล่าเลยนะคะเมื่อก่อนนะคะแบงค์สิบเขาใหญ่มากค่ะ แบงค์สิบอ่าถ้าท่านนึกไม่ออกว่าใหญ่เท่าไหนใช่ไหมเห็นแต่ภาพเดี๋ยวป้านาถเอาแบงค์บาทบาทมาเทียบให้ดู อ่าแบงค์บาทนี่อยู่ใกล้เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เนี่ยค่ะนี่ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาท เห็นไหมคะความแตกต่าง ค่ะ เนี่ยค่ะเขาใหญ่มากนะคะ ค่ะแล้วเอ่อ ค่ะธนบัตร ชนิดราคาสิบบาทแบบ แบบที่สอง รุ่นที่สองนะคะสิบบาทเมื่อก่อนใครมีสิบบาทรุ่นแบบนี้โอ้โหรวยเนาะรวยมากอันนี้จะเป็นแบบที่ แบบที่เท่าไหร่ แบบสองรุ่นสองแบบสองรุ่นหนึ่งแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบสองรุ่นสองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสองรุ่นสองนะคะป้านาถนำให้ชมนะคะแบ่งปันกันชมอันนี้ก็จะมาเป็นแบบสามรุ่นหนึ่ง แบบสามรุ่นหนึ่งนี่คือเป็นเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ค่ะ นะคะเป็นรูปรัชกาลที่เจ็ดค่ะแบบ สาม แบบสามรุ่นหนึ่ง เปลี่ยนภาพด้านหลังแล้วนะคะ จะเป็นภาพวัด ปากน้ำนะคะ สมุทรปราการค่ะ เนี่ยค่ะนะคะเป็นเป็นแบบสาม รุ่นที่หนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะแบบสามรุ่นนี้เมื่อก่อนนะคะธนบัตรเขาจะมีบอกวันเดือนปีผลิตไว้ที่ธนบัตรเลยเห็นไหมคะ เอ่อสมัยนี้เรา ไม่มีเนาะอันนี้มีนะคะวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองสี่เจ็ดเจ็ดนะคะอ่าอันนี้อันเดียวกันปีเดียวกันนะคะสองสี่เจ็ดเจ็ด แบบสามรุ่นหนึ่ง สองสี่เจ็ดเจ็ด แบบสามรุ่นหนึ่ง เนี่ยค่ะนะคะป้านาถพาชม แบ่งปันให้ชม โหอันนี้ยังสวยอยู่เลยอันนี้จะเป็นแบบสองรุ่นหนึ่ง พอแบบสามรุ่นหนึ่งจบนะคะแบบสามรุ่นหนึ่งเนี่ยค่ะแบบสามรุ่นหนึ่ง อ่ะ มาเปลี่ยนแปลงแล้วคันนี้ค่ะ อันนี้คือแบบสามข้างบนคือแบบสามรุ่นหนึ่งนะคะใบล่างคือแบบสามรุ่นสอง ทำไมถึงเป็นแบบเดียวกันใช่ไหมคะคือแบบเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะแบบแบบสาม อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ ค่ะ เริ่มต้นใหม่นะคะ โอเคค่ะมาเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่อ่าเริ่มต้น พูดถึงแบบสามรุ่นสองนะคะว่าทำไมถึงเป็นแบบสามรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกันแบบสามรุ่นหนึ่งเป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดนะคะและได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะ รัชกาลที่แปดทรงขึ้นครองราชย์นะคะรัฐบาลชุดนั้นเตรียมเตรียมแบบธนบัตรไม่ทันนะคะรีบนำมาใช้นะคะรีบรีบเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างฉับพลันเขาจึงได้นำแบบที่ แบบที่สามนะคะแบบที่สามรุ่นที่หนึ่งเปลี่ยนเพียงพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์อย่างเดียวเลยนะคะเนี่ยค่ะเปลี่ยนพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์จากรัชกาลที่เจ็ดมาเป็นรัชกาลที่แปด เท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นธนบัตรธนบัตรสองฉบับนี้จึงเป็นธนบัตรแบบเดียวกันแต่ คนละรุ่นค่ะอันนี้จะเป็นแบบสามรุ่นหนึ่งนะคะ ออของรัชกาลที่แปดก็จะมาเป็นแบบสาม รุ่นสอง ก็จะเป็นแบบแรกของรัชกาลที่แปดนะคะ พระพักตร์ทรงพระเยาว์เห็นไหมคะเนี่ยค่ะด้านหลังเหมือนกันทุกสิ่งอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะแบบสามรุ่นที่หนึ่งและแบบสามรุ่นที่สองค่ะนะคะ รัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่แปดนะคะต่อกันนะคะแบบสามแล้วนะคะต่อจากแบบสามคราวนี้ก็ต้องเป็นแบบสี่แล้วใช่ไหมอ่ะค่ะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปป้านาว่าจะต้องเปลี่ยนอีกคลิปนึงละมั้งแบบสามแบบอันนี้แบบที่สี่ อ่าแบบ อันนี้ค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่สี่แล้วค่ะอันนี้ก็มีเวลามีเวลาเตรียมการแล้วค่ะออกแบบใหม่นะคะออกออกแบบใหม่นะคะเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลยเห็นไหมคะความแตกต่างคือคือเปลี่ยนรูปแบบไปเลยนะคะเพียงเหมือนเดิมคือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เท่านั้นทุกสิ่งอย่างนะคะปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ป้านาว่าจบแค่นี้ก่อนเนาะจะยาวเกินไปเดี๋ยวท่านจะเบื่อเนาะเดี๋ยววัยรุ่นบอกอย่าเยอะอย่าเยอะนะคะเดี๋ยวต่อคลิปที่สองนะคะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ